สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอที่ดินสวนยางพร้อมบ้าน2หลังนะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่แปลงที่1 ขนาดเนื้อที่ 12 ไร่ 3 งาน 66 ตารางวาค่ะ พร้อมสวนยางและบ้าน2หลัง ส่วนแปลงที่2 มีเนื้อที่ขนาด 7 ไร่ 43.5 ตารางวา เป็นสวนยางนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ราคาไร่ละ 450,000 บาทค่ะทุกท่าน ราคานี้ต่อไร่นะคะ อยู่แถวเขื่อนเขาค้อม จังหวัดกระบี่ค่ะ สวนยางสามารถกรีดยางขายได้แล้วนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้สบาย มีบ้านพัก2หลังพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ น้ำไฟมีพร้อมนะคะ เดินทางสะดวกอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษม 1 กิโลเมตร อยู่ใกล้เขื่อนเขาค้อมนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามโดยตรงตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยค่ะ นัดไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกและเพื่อความสบายใจของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ